สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องฟาร์มแพะมือใหม่ มาเยี่ยมวิรัตฟาร์มเพิ่น ครับโดนแล้วที่บ่ได้มาหากัน ถือโอกาส มาถามข่าวถามข่าวกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าแพะแพะมันยังหลายปานใดซุมื้อนี้ การตลาดมันเป็นจังไง ฟาร์มมันก็ตั้งอยู่พี่ละ บ้านหนองผือน้อยพัฒนาตำบลหนองแก่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนาะ มาถามข่าวถามข่าวโดนแล้วที่บ่ได้คุยกันถามกัน
น้ำอ้อยมึงมากองไหนน้ำอ้อย
เป็นจังไดแพะเฮาเหลือจังไดราคาเป็นจังได นะครับ อยู่ดีสำบายบ่เลี้ยงแพะเฮา เป็นจังได แพะเฮาซุมื้อนี่ยังหลายอยู่ตัว
หลายอยู่
ยังหลายอยู่แม่นบ่ โอ้แต่ว่า ออกออกหลายชุดแล้วตัวนี่เห็นลูกน้อยหลายตัวเลยนี่
เออออกหลายแล้วนี่ช่วงนี้มีเก้าตัวลูกน้อยเพิ่นน่ะ
โอ้โดนแล้วที่บ่ได้มาหา
เวลาสองตัว
มื้อนี้ถือโอกาสมาเยี่ยม บ่ใครเป็นหยังตัวซุมื้อนี่นะหน้าฝนนี่อะไรอาการช่วงนี้บ่เป็นหยังเนาะมันบ่
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวนี้
อาหารกินอาหารอยากหลาย
เยอะแยะอยู่ หลาย
เป็นไงราคาในห้อยมาถามข่าวบ่ซุมื้อนี่
แม่ห้อยกับมาเรื่อยว่าแต่มีพ่อเอิ้นเพิ่นก็มาเก่านั่นล่ะ
อืม อืม
ราคาก็บ่ปานใดดอก
ช่วงนี้ราคาบ่ทันปานใดแม่นบ่
จ้ะ
เขาเขาคาดให้บ่ว่าคาดว่าเดือนไหนสิขึ้นราคาแพะเฮา
เพราะว่าประมาณสองเดือนนี่
สองเดือนบ่
อืมมันสิแม่นบ่
อืม
เพราะว่าสิได้ร้อยอยู่ซั่น
เดี๋ยวนี้ แพะเฮาราคาส่งๆโตอยู่แม่นบ่
อืมเดี๋ยวนี้ส่งตัว บ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้ลงดอกส่ำเก่า
อืม เขาเลี้ยงขุนไปแพะขุนเลี้ยงมันเรื่อยๆเนาะแม่นบ่
อืม
ส่วนยามมันจะพอขายมันก็สิบ่ขึ้นบ่ดีวะเนาะ
ว่าอืม
คิดว่าหั่นตัว อืม
มีแต่แม่ลูกอ่อนหลายกับอืมแพะสาวเนี่ย
จั่งซั้น แม่ม่านก็หลายอยู่แม่นบ่
อืม
อันคันมีผู้ซื้อแม่พันธุ์นี่สิขายบ่นี่
ขาย
ขายเอา
น่ะ
ตีราคาไว้ด้วยแม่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 ม่านนี่แม่นี่ตีราคาไว้ด้วยราคาเท่าไหร่ หามีผู้อยากได้
เอา ก็สิบ่เดี๋ยวนี้ราคามันก็สิบ่
ประมาณจักพัน
สองพันนี่บ่
คาดว่าจักพันก็
สองพันนี่บ่หึ
เออสองพันบ่
จ้าสองพันนี่ละ
พันสองพันเนาะ อืมก็พอฟังอยู่ช่วงนี้ราคาแพงมันก็บ่สูงปานใด ก็พอเลี้ยง
อันสั่นก็มีลูกนี่แม่สาวอะเห็นบ่
โอ้นั่นน่ะ
อืม
ใกล้ออกแล้วตัวหั่น
อ้วนใกล้แล้ว
โอ้มันได้โตงามๆเลยคุณคอกหนึง ของคอกนั้นมันอยู่ติดกันเนาะ แบ่งกันเลี้ยง
เขาอ้อมแล้ว
อัน
เอ้ยขอแม่ขอแม่ฝนตก
นี่ดิ
มาเลยลูกมาเลยลูกโอ้
โอ
ย้
กินกินดีกินดี อันนี้ออกออกได้หมดไหมนี่
สี่หามือนี่ละนี่
อืมใหญ่ไว้ตัวแล้วเนาะ โอ้ขึ้นจี้กัน
มันเหมือนนี่ดิ
โอ้ มึนมึนมึนขึ้นจี้หลังกันบาดเนี่ย
ฟังดี
โอ้
มันก็อย่างนี้
มึนคักมึนคัก เออ
แต่ว่าเราอ้วน
เออ
สมบูรณ์
เออ ส่งเขาทางที่เขาเหรอเว้ย ตลาดก็ค่อยสิค่อยดีไปสิเนาะ
อืม
พ่อพันธุ์ตัวพุ่นน่ะพุ่นนี่เป็นพ่อพันธุ์มาตัวนั้น
นั่นแหละเพราะว่ามันสิงตัว
อืมมันสิงโตโอ้คอกหาอยู่หนาส้มทำความสะอาดดี ส้มคอกส้มป้ามมันด้วยเนี่ย ซึ่งปานบ้าน งาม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 
มาแม่ขอแม่ฝนตกเร็วมามา
อ่าถือว่า ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องอ่าผู้ที่เลี้ยงแบะเลี้ยงแพะน้ำกัน
ไปเรื่อยๆคือเราล่ะ
อ่านี่ ไปเรื่อยๆอากาศโอกาสหน้าคงได้ขึ้นอยู่หรอกฟังข่าวแว่วๆ ครับครับครับ มื้อนี้ก็บ่หยังหรอกมาส้มมาเบิ่งมาถามข่าวนี่ซื่อดอก ช่องฟาร์มแพะมือใหม่ก็บ่มีหยังฝากไว้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
แม่มันมาแม่นแนวกินเด้น้องไป
ครับครับครับครั
ไป
บ
โอ้ยโอ้ย